สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุทธิโชคไทยเทศ วันนี้จะพามาชมสระว่ายน้ำของโรงเรียนครับ วันนี้ก็ได้นัดเพื่อนๆ มาติวคณิตครับ ไปกันเลยครับ